สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะมาผัดกะเพรานะคะผัดกะเพราหมูสับค่ะ นี่ค่ะ นี่คือหมูสับนะคะ ตุ่มก็จะมาผัดกะเพราหมูสับนะคะ นี่คือหมูสับค่ะ วันนี้จะพามาผัดกะเพราหมูสับนะคะแต่วันนี้เจ๊ตุ่มจะผัดใส่อะไรเอ่ย จะผัดใส่ถั่วฝักยาวค่ะแล้วก็แตงค้างค่ะนี่แตงนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ แตงค่ะ แล้วก็หอมค่ะเจ๊ตุ่มใช้หอมแดงนะคะเพราะว่าหอมหัวใหญ่วันนี้ไม่มี แล้วก็กะเพราค่ะ แล้วก็พริก เจ๊ตุ่มตำเรียบร้อยแล้วนะคะพริกผัดกะเพราเป็นพริกแดง ตำใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วเราจะมาผัดกะเพรากันเลยค่ะเราเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เครื่องของเจ๊ตุ่มนะคะ นี่คือหมูค่ะ นี่เครื่องเจ๊ตุ่มค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมแดงถั่วฝักยาวแล้วก็แตง ก็กะเพราค่ะ ขั้นต่อไปเราก็จะผัดทำการผัดนะคะ ใส่น้ำมันนะคะแล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ เจ๊ตุ่มใช้เตาถ่านนะคะ ไม่ใช่ใช้เตาถ่านใช้เตาฟืนค่ะ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันกับพริกลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไป น้ำมันกับพริกเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ผัดพริกให้หอมสักหน่อยนึงแล้วเราถึงจะเอาหมูใส่นะคะ ผัดพริกผัดกระเทียมให้หอมสักนิดนึงถึงจะเอาหมูใส่ค่ะ หอมได้ที่แล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ ใส่หมูลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะผัดค่ะไฟแรงเลยนะคะ ไฟแรงเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะใส่หมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะผัดคนให้ทั่วให้หมูสุกนะคะ เดี๋ยวหมูสุกแล้วเราก็จะปรุงเครื่องก่อนนะคะ เมื่อหมูน้ำเมื่อเดือดแล้วนะคะเจ๊ตุ่มก็ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงเจ๊ตุ่มก็ใส่รสดีใส่ซอสแล้วก็ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาลนิดๆนะคะ ทีนี้เจ๊ตุ่มก็จะใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ เจ๊ตุ่มผัดกระทะใหญ่นะคะเพราะเจ๊ตุ่มครอบครัวใหญ่ มันน้ำแห้งไปหน่อยแล้วเจ๊ตุ่มก็ต้องเติมน้ำสักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มเติมน้ำสักนิดนึงนะคะ ใส่ผักลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะรอให้ผักสุกค่ะ ผักสุกแล้วเราก็จะชิมรสอีกรอบนึงแล้วก็ใส่กะเพราแล้วก็เป็นเสร็จเลยนะคะกะเพราของเจ๊ตุ่มขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่กะเพราลงไปค่ะ แล้วก็คนเจ๊ตุ่มชิมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกะเพราเจ๊ตุ่มน้ำเยอะหน่อยเพราะว่า บ้านเจ๊ตุ่มกินข้าวเจ้าค่ะ ก็ต้องใช้น้ำราดข้าวก็ต้องใส่น้ำให้มันเยอะหน่อยนึง เรียบร้อยแล้วนะคะผัดกะเพราเจ๊ตุ่ม กะเพราผักรวมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้ตุ่มพารวยด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอได้ทองนะคะเงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนไปกับเราทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ